เดี๋ยว
โอ้โห
นั่งรถจะไปสองคนเหรอ
เฮ้
โอ้โห
ย
ไปไปไป
เออไป
สะ
ไปไป
หรือเปล่าเนี่ย
ออนจังเลยสะออนคนเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วได้ไปทำบุญด้วย
เสร็จแล้วก็โอ
เอ้อ
ค่อยทำจนกลางคืนก็ทำเมื่อคืนนี้น่ะ
ค่อยก็จะเป็นเจ้าแหละวันที่ 2แล้วที่รอวันนี้อ่ะ
ใส่ข้างหลังเลยไหมคะพี่ของ ก็ไว้ตรงนั้นก็ได้ดิ
ค่อยเอา เดี๋ยวเอาของ
ไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่แต่สองคน
ไหนๆอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาของลงก่อน
เอาไว้ท้ายดีกว่ามันจะได้นั่ง
ทำมาท้ายดีกว่าจะ
อะไร
สะดวก
ได้นอนนะ
เอาของลงก่อน
ใช่
เอาของลงก่อน
ท้ายจะได้นอน
จะได้นอนไปเนาะ
นอนไปเลย
อะไรเอาของลง
ก็เอาไว้รูปเดียวเอาไว้นอนหมุนหนอนนอน โอ๊ยโอ๊ย
กระเป๋าผ้าห่มก็เอาไว้ข้างหลังก็ได้เนาะ
บ้านเยอะแยะเนี่ย
ไหนนั่งรถไปก็หนาวนะ
ไหนกระเป๋าพี่แดงทำไมไม่เห็นนะนั่นไงกระเป๋าพี่แดงตรงนี้
โอ้
โอ้ยผ้าห่มอันนี้นะแค่ผ้าห่มเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
นอนได้ก็เอาไว้หมอนเอาไว้หมู
ไปไปสอบไปเที่ยว
จ้าโชคดีนะจ๊ะทำบุญพนาบุญด้วยนะ
ไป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 ทำไปเที่ยว
ยายซอไปไม่ได้ยายซอ
ค่ะ
เมื่อยนั่งรถไม่ได้นาน
เรียบร้อย
ไปไหมพี่
พี่เจ้ยไม่ลืมอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ลืมค่ะ
เสื้อกันหนาวไปยัง
เอาไปแล้วค่ะ
เอาทุกอย่างใช่ไหม
โอเคจ้า
เอาทุก
เพราะว่า
โชคดี
อย่าง
แบงค์สายชาร์จ
จ้า
เอาหมดแล้ว
โชคดีโชคด
สำคัญ
ี
power bank ก็เอาน้อยๆมันไม่ได้ใหญ่เดี๋ยวไปซื้อเอาข้างหน้า
โอเค
โอเค
เดินทาง
โชคดี
นี่นะคะ
ปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัย
นะคะเดินทางปลอดภัยแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ไปเจอพี่
ป้าย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆ
ที่นู่น
เอาบุญมาฝากหน่อยเด้อ
เอาบุญมาฝากจะเอาบุญมาฝาก
พอดีสามคนดีแล้ว
ค่ะ
สามคน
นี่นะคะ
ดีนั่ง
ดีไปอัด
โอ้
เลย
แน่นพอดีโอเค
มีป้าซอแม่พีนะคะ
จ้า
ไป โอ้สบายแล้วเราเนาะ ไปแค่
เอาเขาบอกไม่ออฟเขา
ไม่เอาพักไป
ไม่ได้
นี่นะคะร่วมเดินทางไปกับพี่เจ้ยพี่แดงนะแล้วก็แอดเวนนะวันนี้เรานะ
ค่ะ ไป3 คนเนาะ
เห็นพูดว่าเมื่อกี้ว่าไงนะเร่งอะไรนะ
เร่งเกี่ยวข้าวเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวก็คิวยาวจนทะเลาะกันชาวบ้านน่ะใครก็
โอ้
ทำไมอ่ะ
ว่าคิวใครคิวมัน
เออ ต่างคนต่างรอเอาเมื่อคืนได้ข่าวว่าสาวปานนี่เขาเกี่ยวกลางคืนเหรอข้าว
ต่างคนต่างรอ แล้วรถก็เสียบ่อยเด้
ใช่ รถก็เสียบ่อย
เสียบ่อยบ่อย
มีคันเดียวเหรอในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่ใช่มีคันเดียวแต่เขาลงไปทางทุ่งหมดแล้วเพราะว่าข้าวกขหกเขาก็เนาะ
เขาลงไปที่ อำเภอหมดแล้วไง
อ๋อ
อืม
เบอร์เต่างอยนะ
ใช่
ไปเต่างอยหมดแล้ว
อำเภอเขาวงอำเภอเต่างอยเขา
ก็เลย
โอ้ โอ้โห
ที่ราบแล้ว
ช่วงกำลังฮุบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
มันก็เลยเนาะมันก็เลยไม่
เออ
work แล้วเพราะว่าเขาก็ว่าเขารอคิว
เอาแล้วแม่ถิ่นก็ไม่ซื้อรถเกี่ยวข้าวซะเลยล่ะ
มันไม่มีคนขับ
อ๋อหาคนขับเห็นไหม
ถ้ามีคนขับก็
เออ
ว่าจะไปหาธกส.อยู่
ก็ ไปหาธก
อ๋อไปพึ่ง
เพราะว่ามัน
สเลย
พี่ธกส
ใช่
ปรึกษาพี่ธกส
เพราะว่าตอนนี้ใครก็เอารถเกี่ยวข้าวแล้วมันสะดวกสบาย
ถูกต้องแล้ว
เออใช่
นาแม่เจ้ยก็
เราไปรับจ้างได้ด้วยใช่ไหม
7 ไร่นี่โอ้โหถ้าจ้างคนเกี่ยวต้องได้ไปจากตอกไป
เงินเป็นหมื่นหมื่นนะนะป๋า
เหรอ
แต่อันนี้แค่ 5,000 พี่แดง
ยังไม่รวมขนนะ
เหรอ
แค่ 5,000 เรียบร้อย
มัดต้องขน ต้องปั่นด้วยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอแล้วอันเนี้ยมันใส่กระสอบให้เสร็จไหม
อืม ใช่ใส่กระสอบและตาก
เขาก็เอามาเทใส่ผ้าแย้งผ้าลานเรานี่แหละแล้วก็
ผ้าลาน
อ๋อเขามาเทให้เราเสร็จเลย
ตาก 3 วัน
ใช่
3แดดแล้วก็เราก็เก็บใส่กระสอบเมื่อวานนี้ได้ตั้ง100 กว่ากระสอบ
เก็บใส่กระสอบอะนะโอ้
โอ้โห
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็อยากให้มันเสร็จเพราะว่า
โหร้อยกว่ากระสอบเหนื่อยไหม อ๋อ
เอามาจากนาแล้วก็มาขึ้นเล้าอีก
อ๋อขึ้นเล้าอีก
อืม
มาขึ้นเล้าอีกก็สองผัวเมียเนาะโอ้ยแบกคนหนึ่งแบกคนหนึ่งก็
โอ้
โอ้โห
ช่วงนี้ข้าวดีราคาดีไหม
พี่เจ้ย ไม่หรือเปล่า
ไม่ลงแล้วตอนนั้นน่ะเกือบ
ลงอีกแล้วเหรอพอเวลาหน้านี้มันลงเลยเหรอ
มันลงแล้ว
มันทำไมรู้อ่ะ
ก่อน
แล้วในเวลาหน้านั้นทำไมมันขึ้น
ตอนนั้นน่ะเกือบหมื่นละ200โอ้ยอยากจะเอาไปขายแต่ก็มัน
เหรอ เวียนเนื้อเหรอ
กระสอบมันเป็นหมื่นเลย12
หมื่น
กิโล
12 กิโลเขาขายข้าวก็จะขาย12 กิโลนะป๋า
ขาย 12 กิโล
12 กิโล
อ่า
เอ้าไม่ขายเป็นเกวียนเหรอ
ขายเป็นเกวียนของเขาแต่ของเรามันขายแบบนี้
เออ
อ่า
เหรอ
น้ำหนักตามลงสิ
แต่ตอนนี้มันลงแล้วแค่หมื่นละ100 กว่าบาท
หมื่นละร้อยคือยังไงเหรอ
อืม
ก็12 กิโลละ10,000
12 กิโล10,000คือข้าวสารหรืออะไรเนี่ย
เออ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
เขาว่าเป็น 12 กิโล
12 กิโลนี่หมื่นหนึ่งเลยเหรอหมื่นตังเลยนะ
เขาว่าหมื่นข้าวเขาไม่
ใช่เหรอ
มือ
อ๋อ
ได้ชั่งกิโลแบบนั้นเขาว่า12 กิโลนะเป็น 10,000เป็นกิโลนั่นแหละเขาขายนะแต่เราเคยเรียกแบบนี้
อืม มันก็เลยเรียกงงไงมันก็เลยเข้าไม่เข้าใจ
มันก็เลยงงเนาะ
อืม
ว่ากระสอบมันกี่ร้อย
กระสอบละ 20,000น่ะ
ฮะ
24 กิโล เขาก็ปา
อืม
20 เออหมื่นนี่หมื่นตังหรือหมื่นอะไรกันแน่วะเนี่ยมันไม่ใช่หมื่นบาทหรอก
เข้าไป จะ 400แล้วนะ หมื่นข้าว มันไม่ใช่หมื่นเงินเด้
ไม่ใช่ เขาเรียกหมื่นอ่านะคะ
เออ หมื่นอะไร
ข้าว20,000นี่จะเป็นตกเป็น 400 กว่าบาทตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้มันลงแล้ว
ก็ ตามนั้นนะก็ จะได้เดินทางไปนะเมือง
เดี๋ยว
เหลือแค่100 กว่าบาท124 บาทนี่แหละต่อ10,000ข้าวนะ เขาไม่ได้เรียกเป็นเกวียน
10,000 ข้าว ผมเรียกเป็นเกวียนหรือเรียกเป็นถัง
เขาขายเป็นถังนั่นแหละแต่เราไม่ได้ขายเป็นถัง
อ้าวถังเนี่ยถังเนี่ยถัง
ถังหนึ่งมันแค่10 โล
10 โล
อันนี้มันหมื่น
<coughs> ถังเท่าไหร่
ถังนึงก็แพงอยู่แต่ตอนนี้ข้าวมันลง
ไม่ข้าวเปลือกนะ
ข้าวมันลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวสารนะข้าวสารไม่แพง
ถังละ 100ถังละ100ตอนนั้น
แพงอยู่แล้ว
ตอนนี้มันไม่ถึง100แล้ว
ไม่ถึงร้อยแล้วเนาะ
ไม่ถึง100แล้ว
อืม
อ้าวนี่นะคะวันนี้เราก็
มาเลยป่ะ ร่วมเดินทางกันนะ
ร่วมเดินทางนะคะแอดเบนนะคะแล้วก็ป้าแดงนะคะป้าแดง
พี่แดงแอดเบนแล้วก็พี่เจยค่ะ FC
3 คนเนาะเราปู
เยอะ
ไปถึงไหนถึงกันแล้วนะคะวันนี้
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกันแล้วนะคะจะเอาบุญมาฝากเนาะไปร่วมทำบุญ
ร่วมบุญกัน
ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะไปอยากจะไป
โอ้โหพี่เจย
แต่ก็โหข้าวจะทันบ่เนาะข้าวมัน
ลุ้นลุ้นโกงเลยใช่ไหม
โอ้ลุ้นจ
อ่า
น
พี่แดง
ไอพ่อบ้านฝาชีบอกว่าข้าวยังไม่แห้งก็จะเก็บแล้วค่อยว่าแห้งแล้ว
ฮะ
<laughs> แห้งแล้วแห้งแล้วอ่ะ
โอ้โหนะ
แล้วก็ทำแบบกลางคืนก็ไม่หยุดเลยทำ
พี่เจยเรา
เมื่อเช้านี้ก็ยังให้เขาก็บอกว่าไปเก็บยางอีกอ้าวไปจ้างคนไปจ้างคนก็ไม่ได้เพราะว่า
เออ มันมีงานขาวดำ
งานขาวดำ จ้างคนก็ไม่ได้ก็เลยเอ้าโทรมาหาแอดเบนบอกว่าไป
เอาแล้วก็มีมากี่วันแล้วขาวดำ
เก็บยางได้ก็เลยไป
ฮะ
มีมากี่วัน
คืออะไร
งานขาวดำไงเขามีมากี่วัน
งานขาวดำวันสองวันสองวันนี้นะเนาะ
เหรอ
วันนี้แหละเขาก็ไป
วันนี้เขาก็จะไปชาปนกิจแล้ว
ชาพนกิจวันนี้แหละ
เหรอโอ้โหเร็วครับ
อ่ะ วันนี้
เดี๋ยว
จริงๆอะจริงๆป้าซอแกต้องไปกลางคืนนะช่วงกลางคืน
บ่าย <laughs> โห
เออ
ก็เนาะ
แกต้องไป
เออไม่หรอก
เป็นชาวบ้านนั่นแหละเนาะเขาก็เคยอยู่กกอกอยู่
อ่า
จะได้เลย
อืม
ก็เลย
บอกให้แกไปซะหน่อย ไปช่วยงานเขาไม่ใช่อะไร
ไว้
เออ
ช่วยงานหรือช่วยเจ้ามือเอาตรงๆเออ
ช่วยงาน ช่วยงานเขาช่วงกลางคืนเนี่ยต้องมีคนอยู่เฝ้าไง
ใช่
เออ
คนก็ไม่ค่อยเยอะได้กลางวันน่ะ แต่ตอนวันนี้แหละ
กลางคืนชนเยอะไหม
วันนี้แหละวันนี้จะเยอะเพราะว่านะคะ
แต่วันนี้จะเยอะวันนี้จะเยอะเพราะเป็น
จะไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เหรอ
วันนี้จะเยอะ
เราจะไปส่งคนเขาจะมาส่งกันเยอะ
อืม
เพราะว่างานการเราเนาะมันเยอะงาน
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ อืม
ไม่กลางคืนได้ไปไหมล่ะ
ตอนนี้ กลางคืนไป
อ๋อไปอยู่ใช่ไหม
กลางคืน
ไป
มีคนเยอะไหม
อืม
กลางคืนก็เยอะอยู่
มีคนเฝ้าเยอะไหม
มีคนเฝ้าเยอะ
เยอะ เออ
เหรอโอ
ก็มันมีนั่นแหละเออ
หลาย้วงหลายวง
นั่นแหละ ก็มีคนเฝ้าแบบนั้นแหละ
อ๋อ เออ
อ๋อหลายวง
ถ้าไม่มีแบบนั้นไม่ได้นะ เขาก็อยากง่วงแล
ทำไม
มันไม่มีใครอยู
้ว
อ๋อไม่มีใครอยู่
่ เออ
โอ
<laughs> ก็ช่วง
้
มัน
การแบบนั้นแหล
ใช่ไหม
เออมันไม่ได้
ะ
เนาะ
สนใจอย่างอื่นเลยนะนั่นน่ะ
ไม่
อ๋อเหรอ
มันเป็นประเพณีแล้ว
กลางคืนน่ะคน
เออแต่อากาศมันก็เย็นนะแต่เหงื่อมันหยดอยู่เลย
เออโยดสิ
<laughs>
อ๋อ
กลางคืนน่ะมันเย็นสบาย
แต่ถ้าไม่ค่อย จกกระเป๋าก็ไม่เป็นไรหรอก
เหรออ๋ออันนั้นเขาจะกลับบ้านอย่างเดียวแหละครับนั่นน่ะ
ไม่ค่อย เอามือล้วงกระเป๋าอ่ะ
เออเนี่ยนะคะเมื่อ
เออ
เออถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะกลับบ้าน
คืนเนาะเราก็คุยกันถึงเรื่องนะคะงาน
ใช่
เออ
ขาวดำนะคะ
แต่ก็หาทางกลับอย่างเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะแซวแซวกัน ค่ะ
เราก็ไปแล้วเนาะนี่ก็เดินทาง
ค่ะเดินทางรอเดินทางรอพี่ๆเรา
นะคะ รอไป
ไปสมทบกัน
แล้วก็จะไปสมทบกันที่เนาะปตท.
ค่ะ ที่จุดนัดพบ
เนาะสว่างแดนดินเนาะ
ที่จุดนัดพบค่ะ
ได้ยินเขาบอกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตามนั้นแต่ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็
พี่ๆก็ยังไม่แจ้งเราเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะว่าอยู่ที่ไหนแล้วนะ
ค่ะ
เหรอ
พี่ๆเรานะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยังไม่มีการแจ้งเตือนแต่ว่า เราวิ่งรถไปนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไปรอก่อน
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ